เอาละสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ครับอยู่กับผม NEMO NEW นะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาสอนเทคนิคการเล่น Hayate ประจำซีซั่น14 นะครับซึ่งผมขอบอกก่อนเลยว่าผมเนี่ยไม่ใช่คนที่เล่น Hayate ได้เก่งทุกเกมแล้วก็ไม่ใช่คนที่เล่น Hayate ได้เก่งที่สุดนะครับผมต้องเข้าใจกันตรงนี้ด้วยสำหรับผู้ชมที่เข้ามาดูนะเดี๋ยววันนี้ผมจะมา สอนเทคนิค การเล่น Hayate เบื้องต้นในซีซั่น14 เนาะโอเค วันนี้ผมจะสอนเกี่ยวกับรูนไอเทมพลังแฝงแล้วก็เทคนิคต่างๆของมันนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเราไปเริ่มทำความรู้จักกับตัวมันก่อนนะครับผมตัวมันเนี่ยเป็น carry ระยะไกลฟาร์มเนาะซึ่งมันขึ้นต้นด้วยคำว่าฟาร์มมันก็สามารถฟาร์มได้เนาะแต่เราไปดูกันที่ skill ก่อนนะครับ skill เนี่ย skill ติดตัวเนี่ยมันคือการสร้าง stack มังกรให้ศัตรูนะอย่างเช่นเวลาผมปา skill ไปใช่ไหมมันจะติด stack มังกรตรงนี้เนาะแล้วพอ stack มันเต็มเนี่ยมันก็จะสามารถเปลี่ยนเป็น True Damage ได้นะครับผมก็คือ damage สีขาวนั่นเองนะครับอย่างเช่น ตอนนี้ไม่มี True Damage นะครับตีไปสักพักนึงปุ๊บนี่ติดแล้วครับมี207เห็นไหมครับ206อย่างนี้นะครับผมประมาณนี้เนาะ skill ติดตัวของมันนะครับ เรามาเรียนรู้ที่ skill ก่อน skill หนึ่งเนี่ยมันจะเป็นการปาดาวกระจายเพื่อทำให้อีกฝั่งเนี่ยติด stack นะครับในทิศทางที่เราเลือกเนาะมันสามารถปาแล้วเคลื่อนที่ได้นะครับผมใน skill หนึ่งนี้นะครับ โอเคประมาณนี้เนาะซึ่ง ตัว Hayate เนี่ยมันต้องเป็นตัวที่ใช้ความเร็วในการโจมตีเนาะ มันก็เลยเขียนเอาไว้ว่าจะปาดาวกระจายเท่ากับความเร็วที่เรามีนะอย่างเช่น0ก็จะปา5ครั้ง75ก็จะปา7ครั้ง150ก็จะปา9ครั้งเนาะประมาณนี้นะครับซึ่งเห็นได้ชัดว่าตัวมันเนี่ยต้องใช้ความเร็วในการโจมตีเนาะในตัวละครของ Hayate เนาะโอเคพอเราเรียนรู้ skill 1กันไปแล้วนะครับเรามาเริ่มมาที่ skill 2เลย skill 2เนี่ยเป็น skill ที่เพิ่ม damage ความเสียหายให้เราประมาณ15% ถ้าอัพเต็มนะครับแล้วก็วิ่งเร็วขึ้น20เมื่อมีศัตรูอยู่ในระยะนะครับอย่างเช่นอย่างนี้นะครับมันก็จะขึ้นออร่าให้เราเนาะ คือออร่าเนี่ยมันจะเห็นเวลาศัตรูอยู่ในพุ่มมันเป็นข้อดีของตัวมันนะครับ อย่างเช่น ตัวละครของมันเนี่ยเวลาเราเดินออกจากระยะซึ่งระยะมันจะประมาณ skill 1เนาะเดี๋ยวผมจะค่อยๆเดินไปให้ดูนะครับ ประมาณนี้นะครับมันก็จะขึ้นให้ดูนะครับผมว่ามีศัตรูอยู่ในระยะนะครับอะไรประมาณนี้นะฮะมันก็คือเรดาร์นั่นเองนะฮะ ซึ่ง skill นี้สามารถพุ่งทะลุกำแพงได้เนาะ มาดูกันที่ ulti ต่อแล้วผมไปอย่างรวดเร็วนะเป็นพื้นฐานเฉยๆนะครับโอเค ส่วน ultimate เนี่ยมันจะเป็นการ warp ไปในทิศทางที่เราเลือกแล้วก็ปาดาวกระจายนะครับมันก็เพิ่มตามความเร็วในการโจมตีเหมือนกันครับโอเค ประมาณนี้นะครับมันก็จะไปอย่างนี้นะครับเรื่อยๆของมันนะถ้ามันไม่โดนขัดมันก็จะไปได้เรื่อยๆเนาะอย่างเช่นถ้ามันโดนขัดนะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะว่าโดนขัดมันจะเป็นยังไง ซึ่ง skill นี้มันสามารถโดนขัดได้นะครับ แบบนี้นะครับเห็นไหมครับ พอโดนขัดปุ๊บนี่มันหยุดเลยนะครับ skill ultimate ของมันนะประมาณนี้เนาะ เอาผมทีนี้เรามาดูกันใช้ ulti ควบคู่กับ flicker นะครับ ulti ควบคู่กับ flicker เนี่ยสามารถ ulti ไปแล้วกด flicker ไปทางไหนก็ได้นะครับในทิศทางที่เราเลือกเนาะ ซึ่งมันสามารถ combo คู่ได้นะครับยกเว้นสิ่งที่ไม่สามารถ combo คู่ได้ก็คือ skill 2นั่นเองครับอย่างเช่น skill ไปปุ๊บ skill 2มันหยุดทันทีเลยนะครับมันไม่สามารถใช้ได้เนาะ โอเค แล้วก็ส่วนพลังแฝงเนี่ยผมเลือกมาเป็นพลังแฝง น้ำแข็งแทนเคียวเนาะเพราะว่า patch นี้เนี่ยเคียวมันรู้สึกไม่สำคัญนะเพราะมันหมดภายใน6นาทีเนาะมันเลยไม่จำเป็นนะครับโอเคพลังแฝงที่ใช้เป็นน้ำแข็งก็ถือว่าดีกว่านะอย่างเช่นน้ำแข็งเนี่ยมันสามารถลด damage ได้นะครับอย่างเช่นดูนะ คือ damage มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมผมกดปุ๊บ damage ตีอีกทีนึง500นะครับวน damage กลับมาใหม่นะครับแล้วมันก็จะเพิ่มเกราะให้เราด้วยเนาะถือว่าเป็นพลังแฝงที่ดีเนาะก้อนสีแดงก็จะเอาเป็น kill หรือ assist ก็จะได้พลังชีวิตเพิ่มขึ้น 9% นะครับแล้วก็ สีแดงก็เป็นเจาะเกราะไม่ได้เป็นโบนัสพลังโจมตีเนาะ ประมาณนี้นะครับผมส่วนสีฟ้าก็อย่างเดิมแล้วเอาตายเกิดไปพลิกเกมเนาะ ประมาณนี้นะใน skill ของตัวมันนะครับ เรามาดูวิธีการปาดาวกระจายก่อนเลยนะครับวิธีการปาดาวกระจายเนี่ย มันมีอยู่2วิธีก็คือ1เลยเราจะปาแบบ เดินหน้าถอยหลังนะครับกับอีกวิธีหนึ่งนะครับเดี๋ยวนะครับโอเค ก็คือการปาซิกแซกการปาซิกแซกเนี่ยใช้เมื่อศัตรูเนี่ยอยู่ในที่เดิมแล้วก็เคลื่อนไหวไปมานะครับ คือการปาดาวกระจายของผมเนี่ยมันจะเป็นการผสมผสานอย่างเช่นเดินหน้าถอยหลังแล้วก็ซิกแซกไปเรื่อยๆนะครับประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งเรามาดู combo ของมันก่อนนะครับ combo ที่ผมใช้เนี่ย เบื้องต้นเนี่ยมาเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ มันจะมีวิธี combo อยู่หลายอย่างเนาะโอเคเราจะออก item หลักๆที่ใช้ก่อนประมาณนี้ก็พอนะครับ มันจะอยู่ในระยะผมใช่ไหมผมก็จะสไลด์เข้าไปตีกันหนึ่งทีปุ๊บแล้วก็ปาดาวกระจายครับ เพราะมันจะติด slow ไง มันเลยทำให้เราแม่นขึ้นกว่าเดิมนะครับหรือไม่ก็อีกวิธีหนึ่งก็คือปาให้โดนทีแรกครับ สไลด์ไป ulti ทันทีครับอย่างนี้ก็ได้นะครับต้องบริหาร mana ขาวให้เป็นเนาะตัวนี้มันไม่ใช้ mana เนาะโอเค กับอีก combo นึงครับ ก็คือ combo ulti ไปปุ๊บถอย skill หนึ่งครับ มันเป็น combo สไตล์ที่ว่าเข้าไปแล้วก็แบบล่ออีกฝั่งแล้วก็ถอยออกมานะครับ combo นี้มันเป็นการเติม damage เฉยๆอย่างเช่นแบบเราเข้าไปแล้วก็ถอยปา skill หนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ มันก็ใช้ได้เหมือนกันครับหรือว่าจะ skill หนึ่งไปก่อน หรือไม่ก็สไลด์ไปตีอะไรประมาณนี้ก็ได้หมดนะครับมันสามารถควบคู่กันได้เนาะระหว่างใช้ skill สามารถสไลด์ได้เนาะ ประมาณนี้นะครับ หรือไม่ก็จะเล่น combo แบบสไลด์มา ulti ปุ๊บมันก็จะติด Frost Cape ทันทีนะครับแล้วก็หยุดแล้วก็ใช้ skill หนึ่งก็ได้นะครับมันใช้ได้เรื่อยๆนะครับ combo มันหลากหลายนะตัวนี้ ประมาณนั้นนะครับผมโอเค สำหรับคนที่งงกับ combo ก็จะสรุปให้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ combo เนี่ยก็จะมีการปากระจายแบบว่าปาไปก่อนให้มันติด Frost Cape แล้วค่อย ulti นะครับหรือไม่ก็ใช้ skill 2ตี1ทีแล้ว ulti ทันทีเลยนะครับ มันใช้แล้วแต่สถานการณ์เนาะแต่ว่า ulti ของมันเนี่ยจะถูกขัดได้นะครับแล้วก็ตัวมันสามารถใช้คู่กับ Purify ได้นะครับแต่ว่าผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับถ้าไม่เจอไอ้พวกตัวจับตายอะไรพวกนี้นะครับ โอเคประมาณนี้เดี๋ยวเราจะไปดูเรื่อง รูนกับไอเทมกันเลยนะครับผมว่าเป็นยังไงไปครับผม let's go โอเคครับผมเรามาดูกันที่ไอเทมก่อนเลยนะครับสำหรับไอเทมเนี่ยทุกคนสามารถกดดูที่สมรภูมิรบเพื่อเลือกไอเทมที่ต้องการได้เลยนะครับมันจัดไว้หลายเซตนะแต่เซตที่ผมใช้ก็จะเป็นเซตนี้นะครับ มันคือเซตที่ถึกทนปาดาวกระจายแม่นยำมี damage นะครับซึ่ง damage ที่พูดถึงเนี่ยมันจะมีตั้งแต่ปานกลางถึงต่ำนะครับซึ่งหากว่าใคร damage ไม่พอสามารถเปลี่ยนชิ้นนี้เป็น Broken Spear ได้เพราะว่าตัวมันสามารถใช้เจาะเกราะได้นะครับซึ่งผมไม่ค่อยเล่นคีนะหรือว่าใครจะเปลี่ยนเป็นคีก็แล้วแต่สะดวกเลยนะครับผม ก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับผู้เล่นใหม่แนะนำเป็นเซตนี้เลยนะ มันจะแบบ ทั้งถึกทั้งแม่นคือแบบมันจะ slow มากๆเลยนะครับสำหรับ skill ของมันนะ ซึ่งไอเทมอันแรกเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนได้เป็น Blitz Brand หรือว่าเป็น Talon ก็ได้นะผมแล้วแต่สะดวกของคุณเลยนะ <laughs> โอเคต่อไปเป็น rune นะครับ rune เนี่ยก็จะใช้เป็น rune แป๊บหนึ่งนะ นี่ครับผมเป็นช่องแรกจะเป็น Awake 10 เมตรแล้วก็สีเขียวเป็น Dragon Claw สีม่วงเป็น Spirit นะครับผมโอเคประมาณนี้เนาะ ส่วน วิธี combo ต่างๆเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมเลยนะครับ let's go เอาละครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนการเล่น Hayate ประจำซีซั่น14นะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยผมต้องขอบอกก่อนเลยว่าผมไม่ได้สอนเล่น Hayate แบบคนทั่วไปนะวันนี้ผมจะสอนแบบว่าตอนที่ผมเริ่มฝึกใหม่ๆผมทำยังไงนะครับ คือผมจะสอนแบบพื้นฐานจริงๆเลยอันนี้คือพื้นฐานจริงๆที่ผมเล่นเลยนะครับ ก็คือวันนี้เนี่ยผมจะเล่นสไตล์เติม damage เน้น assist นะครับผมเพราะว่าหนึ่งเลย สำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยมันยังไม่ค่อยเก่งใช่ไหมเราต้องเน้นเติม damage แล้วก็ต่อ damage ให้เพื่อนเท่านั้นนะครับหากว่าเราไป solo queue เนี่ยคงจะไม่ไหวนะครับเดี๋ยวเราก่อนอื่นต้องมาลาก buff ให้เพื่อนก่อนนะครับ พอลาก buff เสร็จปุ๊บเราก็รีบเดินไปเคลียร์ตรงเลนเลยเนาะ คือตอนนี้เจอเป็นเทวนาถเนาะก็ไม่น่าจะลำบากอะไรมากมายนะครับ แต่ว่าที่ผมพูดเนี่ยคือฮายาเตะทั่วไปที่ผมเล่นคือสไตล์รุกใช่ไหมรุกนี่คือแบบมันจะห้าวๆหน่อยคือแบบอันนี้คือเราเล่นสไตล์ตั้งรับเนาะสไตล์ตั้งรับคือรอสวนอย่างเดียวเลย หรือว่าถ้าหากว่าผมเนี่ยพลาดไปแบบไล่ kill ใครหรือว่าอะไรอย่างงี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่าผมเนี่ยติดนิสัยการไล่ kill เพราะว่าผมเล่นสไตล์นี้อยู่แล้วนะครับแต่วันนี้ผมจะพยายามสอนเล่นสไตล์ตั้งรับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผมโอเค ซึ่งวันนี้เนี่ยเรามาเล่นตัวนินจานะครับทุกคนก็ต้องมีวิถีนินจาในตัวเองนะครับซึ่งหลายคนเนี่ยอาจจะไม่ชอบสไตล์ตั้งรับนะครับก็ต้องค่อยๆปรับเปลี่ยนไปเป็นสไตล์รุกนะครับค่อยๆแบบฝึกเริ่มไปนะครับผมเดี๋ยววันนี้เนี่ยเรามาเล่นวิถีนินจาแบบตั้งรับกันบ้างนะครับว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าผมขออนุญาตเรียกว่าวิถีนินจาแล้วกันนะครับเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบอะไรที่เกี่ยวนินจาเนาะ มาดูกันเลยนะครับ ป่าเราจบด้านล่างเนาะเป็นอะไรที่ดีมากน่าจะได้คิวนะผมคิดว่าไม่ก็โดนคิวอะไรผมคิดว่า <laughs> ถ้าว่าแก๊งพลาดเนาะ ต้นเกมเนี่ยเราอาจจะยังยิงไม่โหดมากนะครับเราก็ต้องค่อยๆฟาร์มไปเนาะเพราะตัวเราเนี่ยต้องมีของต้องรวยนะครับทุกคนที่เล่น Hayate เนี่ยต้องหัดทำให้ตัวเองรวยนะครับพยายามไล่ฟาร์มให้หมดเลยครับผมบอกไว้เลยว่าตัวมันไม่มีของมันแบกไม่ได้นะครับผมบอกไว้เลยเราอาจจะเล่นกากไม่ได้เลยนะครับถ้ามันไม่มีของตัวมันก็กากนะครับแต่ว่าถ้ามันมีของตัวมันก็โหดครับ ตอนนี้เหมือนจะมาบวกกันตรงนี้นะครับ first blood เรียบร้อยบอกแล้วครับไม่โดน kill ก็ kill เองนะครับผมโอเค เหมือนเขาจะไปเอามังกรหรือเปล่าผมคิดว่านะ ทำอะไรยังไม่ได้นะครับตอนนี้ ได้เติม damage ไปก่อนนะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับการเติม damage ก็คือแบบปาดาวกระจายไปให้เพื่อนนะครับแล้วก็ถอยออกมานะครับ คือเราเนี่ยจะเน้นเติม damage ให้เพื่อนได้ kill ไปก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะไม่เอาตัวเราเข้าไปเสี่ยงเนาะเหมือนเทลนี่มันน่ากินจริงๆเลยถ้าผมมี ulti นี่อาจจะตายนะเทลเนี่ย <laughs> ค่อยๆเล่นไปครับผม เหมือน ulti ผมจะมาแล้วนะอย่างนี้น่าจะได้หรือเปล่า ถ้าว่ามันมีโอกาสได้เราก็เข้าไปเลยนะครับเห็นไหมครับดูอย่างเมื่อกี้คือผม ulti ปุ๊บผม flicker เข้าตามเลยนะครับมันเลยทำให้ผมได้ kill เนาะ แต่ผมบอกกันเลยว่าเราต้องคำนวณระยะทางให้ดีนะไม่งั้นเนี่ยเราอาจจะไปไม่ถึงแล้วเราอาจจะตายเองได้นะครับแต่เมื่อกี้น่าโดนขอบๆก็ตายนะ Hayate คือดาวกระจายมันโดนขอบๆก็เจ็บนะครับประมาณนั้นเนาะ ก็ค่อยๆฟาร์มไปก่อนนะครับตัวเราต้องมีของนะตอนนี้เรายังไม่เสียน้ำแข็งนะครับมันเป็นสิ่งสำคัญมากในการที่เราจะโดน gank เนาะ เก็บมันไว้ใช้งานให้ดีนะครับอันนี้คือบางเกมเนี่ยผมเนี่ยเผลอไปกดโดนนะผมบอกไว้ก่อนเลยนะผมก็ไม่ใช่เป็นคนที่แบบแม่นยำอะไรขนาดนั้นนะ และความลับอีกอย่างหนึ่งของมันนะในการเล่น Hayate เนี่ยก็คือตัวมันเนี่ยสามารถเอามังกรได้ตั้งแต่เวล4นะครับคือบางตัวเนี่ยเอามังกรเวล4ไม่ได้นะครับแต่ว่า Hayate เนี่ยพิเศษมากเลยสามารถเอาตอนเวล4ได้นะครับแต่ว่าผมไม่ได้ทำให้ดูเนาะในคลิปนี้เราก็มาเอาตอนเราเวล5เวล6แล้วกันครับตอนนี้มาหลอกช็อกไปแล้วยังไงครับ โอ้โหถึงขั้น sprint เลยเหรอ <laughs> ใจเย็นใจเย็น เคลียร์ wave เร็วมากนะตัวเราเนี่ย ซึ่งผมลืมบอกนะว่า คีขาวเนี่ยสามารถติดกับ creep ได้ด้วยนะครับ creep ป่า creep อะไรพวกนี้ติดหมดนะครับ stack มังกรนะเห็นไหมว่าตีไอ้พวกนกก็ติดนะครับ stack มังกรของมันนะเดี๋ยวตัวเราเนี่ยจะค่อยๆโหดขึ้นเมื่อเริ่มมีของนะตอนนี้เหมือนจะบวกกันนะครับ ulti ไปได้ก็ ulti ไปเลยนะแบบนี้เรียบร้อยครับผมเรียบร้อย คือตัวมันเนี่ยมีข้อดีก็คือสามารถล้มแทงพวกถึกๆได้นะครับคือตัวไหนที่เกาะเยอะๆเนี่ยเอาตัวนี้ไปปราบเรียบร้อยตายหมดครับผม ไอ้พวกมาลงมาหลอดนะครับผมก็คือหนึ่งเลยตัวนี้มันปราบได้เพราะมันมี true damage ก็คือความเสียหายจริงนะไม่นับเกาะนะครับแล้วก็ยิ่งเลือดเยอะเนี่ยเราเอาทารอนไปก็สามารถที่จะทำให้อีกฝั่งเนี่ยเลือดลดหายแบบไวมากแบบปรึ๊ดอย่างนี้เลยแบบรัวมากนะตัวนี้นะครับ แต่ต้องมีของนะผมบอกก่อนคือไม่มีของไปยิงมันก็ไม่เข้านะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะคือความเร็วในการโจมตีมันต้องถึงจริงๆนะครับ ซึ่งวิธีออกไอเทมเนี่ยมันก็มีหลายแบบเราจะออกมาเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะดาวกระจายเล็กก่อนแล้วก็ขึ้นเป็น Frost Cape แล้วก็ขึ้นเป็นคิเล็กก่อนแบบนี้ก็ได้นะครับผมโอ้โหเมื่อกี้ผมจุกออกมาได้ยังไงวะ What the fuck เอาตรงแม่งอย่างงงเลยแบบออกมาได้ยังไงวะ <laughs> เดี๋ยวนะบวกกันก่อนบวกกันก่อนนะผมโอเคเติม damage เรียบร้อย คือผมจะบอกกันเลยว่าวิธีออกของเนี่ยมันจะออกง่ายมากเราขึ้นรองเท้ามาใช่ไหมครับแล้วเราก็ขึ้นของที่จะขึ้นทารอนคือของเล็กก็คือดาวกระจายนั่นเองนะครับ จากนั้นก็ขึ้นมาเป็นทางด้านของ Frost Cape เพื่อทำ slow ทันทีนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับต้องบอกไว้ก่อนนะลิ้นพันกันหมดแล้วกูตอนนี้ <laughs> โอเคจากนั้นก็ขึ้นมาเป็นเงาคีเล็กสี ม่วงๆหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะครับจะเป็นก่อนที่เราจะขึ้น Slick Sting นะแล้วก็ เราก็ขึ้นมาเป็นทารอน แล้วก็สลิกสติง จากนั้นก็เป็นขวาน slow แล้วก็เกาะสะท้อนได้เลยนะครับในตานี้นะ บางตาเจอซิลเวอร์ออกทอยนะครับผม แล้วแต่เราจะปรับเปลี่ยนไอเทมสุดท้ายนะครับ ซึ่งหากใครเนี่ยคิดว่า damage มันยังไม่พอเนี่ยก็ขึ้นมาเป็นคิก็ได้ครับผมคิสีเหลืองนะครับ ขึ้นมาแทนไอเทมชิ้นสุดท้ายนะครับผม มันจะทำให้เราเนี่ยมี damage อย่างมากเลยนะครับ ซึ่งต้องแลกมากับความบางนะ แต่ตานี้เนี่ยออกเป็นเกาะสะท้อนเนี่ยรับรองว่า นาคอสฟันไม่เข้าครับผม ผมลองมาแล้ว คือถ้าของมันใกล้เคียงไล่เลี่ยเนี่ย เรามีของตันแล้วให้นาคอสมาฟันเนี่ยหลายทีนะครับกว่าจะตายของที่ผมบอกเนี่ยสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยถือว่ายืนได้นานๆเลยนะสำหรับใครที่ยืนแหลมๆแบบยังไม่เคยแบบเล่น main carry อยากจะมาลองมาเล่น carry อยากจะฝึกเล่นนะครับเอาไปฝึกเล่นเนี่ยยืนแหลมแค่ไหนก็ไม่ถือว่าตายแบบ 100% นะยังมีโอกาสรอดตั้งแบบ 40% นะครับไอเทมที่ผมบอกเนี่ย ซึ่งต้องการ damage ก็อย่าลืมนะครับคิหรือไม่ก็เจาะเกาะก็ได้นะผมโอเค แต่ที่แนะนำก็ออกเป็นแบบผมก่อนก็ได้นะครับ ฝึกตัวเองเป็นสายเติม damage ไปก่อนนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เล่น damage เนาะ และอีกอย่างครับผมคือถ้าหากว่าผมเนี่ยลืมพูดอะไรเกี่ยวกับ Hayate หรือว่าทุกคนสงสัยแล้วผมไม่ได้พูดในคลิปนี้ก็สามารถคอมเมนต์ถามกันมาได้นะ เพราะว่าบางทีผมก็แบบ พูดไม่หมดนะครับผมก็จะมาตอบคอมเมนต์ให้นะครับว่าอะไรยังไงนะครับผม แต่ว่าเรื่องไอเทมกับ rune เนี่ยอย่ามาถามกันนะขอให้ดูในคลิปนะเพราะว่าไอเทมเนี่ยผมบอกไปแล้วนะครับมันแล้วแต่คุณจะออกเลยนะครับแต่ว่าบางอย่างแบบ Hayate มันอะไรอะไรอย่างนี้นะครับผมก็จะลืมพูดบางอย่างเนาะแต่ตอนนี้เรารู้สึกเหมือนจะเริ่มแรงแล้วนะครับ เห็นไหมว่าเริ่มแรงแล้วนะ ulti ได้ ulti เลยครับอย่างนี้เรียบร้อยผม ไม่ได้อีกตัวนึงกะจะเอาอีกตัวนึงเผลอเล่นห้าวๆแล้วผม จริงๆเราควรจะเล่นเติม damage นะแต่อย่างนี้โอ้ยังได้สวยอยู่ครับผม คือเมื่อกี้เนี่ยมันถือว่าเราได้เนาะเราเข้าไปคือเขาไม่มี CC ไง CC เขาหมดแล้วเราคำนวณหมดแล้วนะครับ คือก่อนที่เราจะ ulti เนี่ยเราต้องดูอีกฝั่งให้ดีๆก่อนทำพยายามเก็บรายละเอียดว่าอีกฝั่งเนี่ยเขา ulti ไปหรือยังใช้ skill อะไรไปหรือยังคือเมื่อกี้เนี่ยผมเห็นว่าเทนไถแล้วก็ทุบพื้นไปแล้วนะครับทำให้คิดว่าไม่มีCC แล้วผมก็เลยกล้า ulti เข้าไปนะครับผม หรือว่าถ้าผมจำผิดก็ต้องขออภัยกันด้วยนะคือผมรู้สึกว่าเขาไม่มี CC เฉยๆเมื่อกี้ก็เลยกล้าเข้านะครับ ซึ่งหากว่าใครสงสัยว่าผมเนี่ยกล้า ulti ได้ยังไงก็กลับไปดูใหม่นะว่าเทนเขาทำยังไงบ้างผมเลยกล้าเข้าไปนะผม มันก็จะประมาณนั้นแหละครับคือเขาทำยังไงบ้างนะครับ โอเคเราต้องไล่ฟาร์มไปก่อนเนาะตอนนี้ก็ถึงช่วงฟาร์มนะตอนนี้มันยัง8นาทีอยู่เนาะ ก็ไล่เอาป้อมนะตีป้อมอย่างเดียวครับ flick ออกมาครับ flick ออกมาก่อน เริ่มแรงครับแบบนี้น่าจะ ulti ได้อีกรอบหนึ่งครับ รวมฮะกดแข็งครับผมแบบนี้ไม่โดน skill ถอยถอยครับผมถอยได้ถอยนะแบบนี้ตีเสร็จถอยได้ถอยครับต่อ damage slow ให้เพื่อนหน่อยครับ slow ให้เพื่อนให้เพื่อนถอยออกมาให้ได้ครับไม่น่าจะได้แต่ว่าน่าจะได้ยีน่าอีกตัวนะผมคิดว่า ตีไปก่อนตีไปก่อนครับโอเคเรียบร้อยไปอีกหนึ่งตัวครับไม่รู้ว่าใครได้ kill อ่ะผมหรือเปล่าวะเมื่อกี้ ไม่ใช่ผมนะออกมาก่อนออกมาก่อนนะครับถอยก่อนเพื่อนถอยก่อนโอ้โห นาคอสนาคอส ยากยากถอยก่อนนะแบบนี้เราไม่เล่นห้าวนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่แบบนี้ผมแนะนำให้ถอยไปเลยนะครับ แบบผมเมื่อกี้ยื้อนานไปหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าทุกคนดูดีๆเนี่ยเห็นป้อมล่างไหมครับไถยับครับผม <laughs> ถึงแม้ว่าเราจะยื้อนานอีกฝั่งไหนก็มาตีเราฆ่าเราไม่ได้แต่ว่าเราก็ได้ไถป้อมล่างอีกฝั่งเรียบร้อยป้อมกลางอีกฝั่งเรียบร้อยเหมือนกันนะครับ คือถ้าจำจากฉากเมื่อกี้นะคือแข็งรู้สึกว่าจะมีประโยชน์กว่าเคียวใช่ไหมครับคือเข้าไปในป้อมแล้วผมกดแข็งเนี่ยสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูฉากเมื่อกี้ก็กลับไปดูอีกรอบหนึ่งได้นะครับว่ามันมีประโยชน์ยังไงคือผมไม่โดน damage เลยเว้ยนะครับเดี๋ยวตอนนี้จะบวกกันหรือเปล่าหลุดมาอย่างนี้ เอาตียับครับแบบนี้ตียับครับ ulti เลยหรือเปล่าผมมาก่อนใจเย็นครับเติม damage ไปก่อนครับเติม damage ได้เติมไปก่อนครับเติม damage ได้เติมไปก่อนเติมไปก่อนครับ เติมไปก่อนสไลด์ตีไปก่อนครับเติม damage ให้เพื่อนไปก่อนนะเน้นเติม damage ไปก่อนครับตานี้ ulti ไปเลยโอ้โหเขากดแข็งเห็นไหมครับแข็งมีประโยชน์มากนะครับใน patch นี้นะผมแนะนำเอาแข็งไปแทนเคียวนะผมแนะนำเอาแข็งไปแทนเลยนะครับจะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับโอเคเราต้องใช้ buff แดงเนาะโอเค พอเข้าช่วงกลางเกมเนี่ยเราพยายามเอา buff แดงไว้นะครับมันจะช่วยในการ slow ให้เพื่อนเนาะแล้วก็ item ที่ผมออกเนี่ยมันจะ slow มากๆเลยนะครับ เอาละครับตอนนี้เหมือนจะหลุดมาอย่างนี้ผมตีไปดิ ulti ได้ ulti ไปเลยครับแบบนี้เรียบร้อยครับเพราะว่าไม่ห้าวนะเห็นว่าอีกฝั่งเนี่ยมาทางด้านขวาไม่ใช่ซ้ายนะครับ โอ้โหนัวจัดนัวจัดนัวจัดพูดอะไรไม่ถูกตอนนี้ตีไปก่อนครับตีได้ตีไปก่อนตีได้ตีไปก่อนเรียบร้อยคือเมื่อกี้นะถ้าสังเกตดีๆผมกล้า ulti เพราะว่าอีกฝั่งเนี่ยมาจากบน2ตัวนะครับแล้วก็ซ้อนหลังมีมาจ้าแค่ตัวเดียวนะครับคือผมตาไวไปนิดหน่อยนะครับสำหรับคนเล่นตัวนี้ก็พยายามฝึกทำให้ตัวเองเนี่ยตาไวๆมือไวๆเล่นไวๆนะครับคือเล่นอะไรที่มันเกี่ยวกับนินจาครับมันต้องทำอะไรให้รวดเร็วว่องไวนะครับผมมันจะได้แบบเหมาะกับตัวมันนะครับเพราะว่าถ้าเราเชื่องช้าเมื่อกี้เนี่ยเราอาจจะไม่ได้ kill เขานะเราอาจจะปล่อยเขาหลุดมือไปได้นะครับมาหลุดมาอีกก็ตายดีครับ โอเค ถือว่าได้เปรียบมากเลยนะตอนนี้เราเติม damage ไป11ตัวแล้วนะเรา assist ไป11ตัวเลยนะครับ <laughs> ถือว่าเป็นสายเติม damage สำหรับผู้เล่นใหม่ที่แบบว่ายังไม่เล่นเก่งอะไรมากมายนะครับก็เล่นประมาณนี้ไปก่อนนะแบบที่ผมเล่นให้ดูในคลิปนี้นะครับก็คือเราเน้นเติม damage ให้เพื่อน ulti ได้ตอนไหนก็ ulti แบบต้องคำนวณดีๆนะครับในการ ulti ไม่ใช่ว่า ulti มั่วก็อาจจะโดนเทนไถหรือไม่ก็นาคอสยกได้นะครับผมโอเคขโมย buff แดงไปก่อนนะครับ เราก็ไถบนไปเรื่อยๆนะครับมันก็น่าจะไปไกลอยู่นะครับตอนนี้ด้านบน ผมบอกกันเลยนะว่าตัว Hayate เนี่ยอย่าเพิ่งยอมแพ้นะครับถึงแม้ว่าเกมมันจะตามเกมมันตามถ้าหากว่ามันพลิกกลับมาได้เนี่ยมันโหดมากเลยนะครับมันสามารถพลิกเกมได้เนาะต้องรอมันมีของหน่อยนะครับผมตัวเล่นตัวนี้เนาะก็พยายามยื้อๆไปก่อนนะสำหรับเกมตามนะ โอเคแบบนี้เติม damage เรียบร้อยแต่ครับผมคือพยายามเติม damage สายเติม damage ที่ผมพูดถึงนี่คือผมออกของถึกมาถึง3ชิ้นเลยนะเอาขวาน slow มาให้พวกมันเดินไม่ออกเพื่อให้ทีมเราเนี่ยไว้ตีไว้แบบ combo อะไรต่างๆให้ทีมเรานะครับถือว่าดีนะครับในสายนี้นะตีป้อมก็พอได้นะ damage ก็พอมีนะเดี๋ยวเราไปดู damage ตอนจบคลิปกันนะผมเดี๋ยวต้องรอมันจบคลิปก่อนนะ คือตอนนี้เรายังจบคลิปไม่ได้นะเพราะว่าป้อมยังไม่จบนะอีกฝั่งไม่กดยอมนะเห็นไหมว่านาคอสเนี่ยฟันไม่เข้านะดูนะครับ <laughs> ฟันไม่เข้าเลยนะครับคือของที่ผมออกเนี่ยถือว่าดีมาก คือจะบอกว่า carry ตัวไหนออกของนี้ก็ได้คือมันก็ถูกครับแต่ว่าหนึ่งเลยตัวนี้มันจะมีค่าความถึกที่มากกว่า carry ตัวอื่นแล้วก็2เลยมันมี damage ที่แบบไม่ต้องพึ่งของมากมายครับคือ damage เนี่ย ออกแค่สลิกสติงกับทารอนก็ถือว่ามี damage เพราะมันมี true damage นะครับตัวนี้มันก็เลยพิเศษกว่าตัวอื่นไงครับ อย่างนี้ครับทำให้ตัวมันน่าเล่นดูครับดูครับผมตีไม่เข้า <laughs> สับไม่เข้าไปดี <laughs> เห็นป่ะครับโอ้โห โอ้โหมาตัวไหนก็มาตัวไหนก็มาถึกครับเติม damage อย่างเดียวเติมเน้นเติมสายเติมเน้นเติม แตกไปดิ เอาดูครับผมตีเราไม่เข้าเอาเราไม่ลงนะเพราะว่าเรามี slow เดินหาเราก็ไม่ได้นะเมื่อกี้ แบบนี้ต้องรีบจบแล้วไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะตายนะเรายังไม่อยากจะตายนะครับผมโอเค ฟันดีนะคอสมาฟันผมดิเข้ามาดิ <laughs> เน้นเติม damage ไว้ก่อนนะครับโอเค ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปนี้นะเดี๋ยวเราไปดูกันที่ damage นะว่าตัวเราเนี่ยมี damage มากพอไหมนะครับเพราะว่าตัวมันเนี่ย ไม่ได้ออกของ damage เนาะเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่า อุ้ยได้ที่1เฉยเลย <laughs> คือเราไม่ตายนะ damage อยู่ที่ 27% เลยนะครับซึ่งถือว่าเยอะมากเลยนะ damage สำหรับเกมนี้นะครับ เป็นสายเติม damage แต่ก็มี damage นะครับเห็นไหมครับผมว่าตัวมันเนี่ยไม่ต้องการของอะไรมากมายดู damage ครับผม 98,000 นะครับถึงแม้ว่าเรามีของตีแค่2ชิ้นของตี2ชิ้นเพิ่ม damage แค่ชิ้นเดียวก็คือทารอนแค่นั้นเองนะครับประมาณนี้นะครับ โอเคผมหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม แล้วก็หากว่าใครสงสัยแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ถามได้นะครับผม